เอาเด็กซีโร่มาเอาเอาเอาไปคิดว่าซีโร่ยังไม่มา ไม่เห็น ทำไมเหมือนตั้ง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ เพจบางกอกตะกร้อ Official ก็ต้องขอนำท่านผู้ชมครับมาที่สนามพุทธบูชาซอยสามสิบเก้าครับอยู่กับเรื่องราวเกี่ยวกับกีฬาเหมือนเดิมครับเสิร์ฟแล้วก็ประเภทชิงรางวัลนะฮะวันนี้นะครับ เราก็ถือว่าได้ไลฟ์สดโปยโสยืนคู่กับหนุ่มค่ายของบางพีเป็นครั้งแรกครับ นะจะเจอกันกับ ทีเด็ด จากค่าย เพชรเกษมร้อยสองครับโดยทีมงานของเสียแอดครับนะฮะ เป็นต้องบอกว่าการันตีเลยเลยว่าหลังจากฟอร์มล่าสุดสัปดาห์ที่แล้วครับพลิกถล่ม เอาชนะทางด้านของกระติบแล้วก็นิกบางมดหนึ่งร้อยยี่สิบสองกิโลครับ ถือว่าได้เงินรางวัลร่วมจาก สองแสน บาทครับ ถือว่าล็อกถล่มล็อกกับมุมมองทุกสายตาครับ กับฟอร์มร้อนแรงค่ายของคำหวาน โดยเฉพาะตัวเสิร์ฟหลักครับซิโร่ครับนะฮะก็ถือว่าเสิร์ฟดี มีความเป็นมาตรฐาน พยายามที่จะไต่เต้าขึ้นมาค่อนข้างที่จะน่าจับตามองครับนะกับฟอร์มล่าสุดครับทั้งสองคนก็ถือว่า ช่วงนี้ก็ ฟอร์มดีตลอดและต่อเนื่องนะครับนะฮะ สำหรับสองคนนี้นะครับส่วนตัวเสิร์ฟหลักนะน่าจะอยู่ที่ซิโร่นะครับตัวเสิร์ฟหลักและเก็บเกมรับได้ดี ส่วนท็อปเพชรเกษมเนี่ยเป็นตัวนักตะกร้อที่มีความคล่องตัวทางด้านเท้าซ้ายนะ นะครับ แล้วก็เดี่ยวแปรข้ามฟรีเจ้าตัวก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้สุดยอดเหมือนกัน เอาชนะอุ้ยบางชันแบบล็อกถล่มเหมือนกันครับที่สนามพุทธบูชาซอยสามสิบเก้าแห่งนี้นะฮะส่วนโป๊ยโสครับส่วนมากจะแข่งขันกันที่บางนาและหนุ่มนะครับแอดมินไม่มีข้อมูลจริงๆว่าการเปิดตัวเป็นครั้งแรกเนี่ยจะเป็นยังไงที่สนามพุทธบูชาซอยสามสิบเก้าแห่งนี้นะครับแต่เชื่อได้เลยว่าเกมเสิร์ฟ อุณหภูมิตอนนี้เนี่ย น่าจะอยู่ที่โป้ยโสแล้วก็ทางด้านของหนุ่มบางพีแหละครับ นะฮะ ก็ต้องดูกันต่อไปครับว่าการไม่เคยเจอเจอกันเนี่ย ใครจะเป็นตัวเสิร์ฟหลักครับไม่ว่าจะเป็นหนุ่มหรือโป้ครับ สวัสดีคุณสมพรบุญกลางนะครับสวัสดีด้วยนะครับแล้วก็สมหมายโพประโคน ไอเหล่าชื่อนี้ไม่เคยเก่านะครับ แล้วก็ นนทวัฒน์ศรีสังนะครับสวัสดีด้วย นะฮะ พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้นะเราเปลี่ยนคอลเลกชันไป ดูสนามที่เปิดใหม่นะครับ ไปดู สนามของ ชิดภูพานนะครับในย่านของพัฒนาการเก้าสิบแปดนะครับแอดมินจะเดินทางไปตรงนั้น นะครับ สวัสดีคุณยาวคนทุกที่ครับพี่ชายใหญ่นะครับในวงการเซปักตะกร้อประเภทชิงเงินรางวัลนะครับสวัสดีด้วยนะ นะก็ถือว่าจอมทัพเมียนมานะคนนี้ <laughs> พากันลาไปที่ภาคใต้มาแล้วนะ ช่วงต้นต้นปีที่แล้วนะครับสำหรับพี่ยาวคนทุกที่นะ โป้ยโสใช่ไหมครับคุณเล็กนะฮะ ต้องขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับนะครับเพจบางกอกตะกร้อ Official ในช่วงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบสี่นาทีครับโดยประมาณ น่าจะ run กันช้านิดหนึ่งนะครับเพราะว่าจบจากคู่นี้นี่น่าจะมีแต่นอกรายการเลยครับนะ ทางด้านของปีศาจ ตอนนี้ที่ลงรายการก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ส่วนหลวงพี่ป้าง แอดมินก็ไม่ได้เห็นเข้าในสนามนะครับ นะฮะ สวัสดีคุณลูกหวายทองสมุทรปราการนะครับ นะฮะขอคนไลค์หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับ ช่วง ภาคดึกนะฮะ สัญญาณภาพเป็นไงบ้างครับดูได้ไหม ขอบคุณในการแชร์ด้วยนะครับนะครับพี่ยาวคนทุกที่นะครับขอบคุณมากๆเลย นะครับ วันนี้เป็นครั้งแรกครับที่เราได้ไลฟ์สดโปยโสนะครับ ขอบคุณในการแชร์ของคุณเล็กของเล่นใหญ่ด้วยนะครับขอบคุณมาก ช่วงนี้ค่ายของบุรีรัมย์นะครับนะฮะก็ เงียบๆไปสักพักนะเพราะว่าอาการบาดเจ็บของ นักกีฬา ตัวหลักเนี่ยอย่างหนึ่งบางชันนะครับมีอาการบาดเจ็บนะฮะ ก็น่าจะกลับมาเร็วๆนี้นะครับ
อ่าช่วงจังหวะกีฬาวอร์มร่างกายนะฮะ อ่าเรียนนะ สกอร์สองสองนะฟรีสไตล์เส้นสองไม่มีบล็อกนะครับล็อกเรียนนะลูกแรกไม่สวนหัวนะครับฟรีสไตล์ที่ ลงเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีนะครับ
ระวังกล้องนะเตะแรงนะ เตะแรงนะ ยกไม่ทันเด้อ
เพชรเกษมร้อยสองชัดเจนครับแอดแชร์แล้วครับคำหวานสู้ๆครับขอบคุณครับนะฮะ
เตะแรงนะกล้องนะ
วันนี้เราอยู่ที่สูงนะ <laughs> ทุกทีเราไม่เคยอยู่ที่สูงแบบนี้นะครับ ปาเตียพระรามสามมาแล้วนะ
เตี้ย เตี้ย อะไร เนี่ยแนวตะกร้อเลย
กับฟอร์มล่าสุดเนี่ยค่ายคำหวานนะครับสำหรับชุดนี้นะ ก็ ถือว่าไปไปมาๆครับกับฟอร์ม แต่ฟอร์มล่าสุดก็ถือว่าคว้าชัยครับยืนอยู่กันสามคนแซก สายสาม ซิโร่แล้วก็
อ่า คุณลุกลุก
เอา
ลูกเต๋าออกสามนะฮะออกสามฝั่งซ้ายมือนะเริ่มก่อนนะฮะ
เอาเลยครับ เพจบางกอกตะกร้อ Official ขอนำท่านผู้ชม มาที่สนามพุทธบูชาซอยสามสิบเก้าครับแยกสาม เราอยู่กับเรื่องราวเกี่ยวกับกีฬานะครับเซปักตะกร้อประเภทชิงรางวัล
ซ้ายมือเสื้อสีแดงนะหนุ่มบางทียืนคู่กับโก้ยโสนะฮะ
กันเหมือนเดิมครับนะฮะ
ขวามือก็เป็นท็อปซิโร่นะฮะได้จังหวะทีมงานแฉนะฮะไม่เรียกนะฮะ
โป้ยโสยืนคู่กับหนุ่ม ค่ายของบางพีเดินสาย
ฟรีสบายเส้นสองไม่มีบล็อกนะฮะ
นะครับเจอเจอกันกับทีเด็ด
ล็อกเหลี่ยมนะลูกแรกไม่สวนหัวลูกจังหวะนะฮะ
จากค่ายคำหวานนะครับ เพชรเกษมร้อยสอง ท็อปและซิโร่ นะครับเจอเจอกันเป็นครั้งแรกครับเหลี่ยมมีอยู่ว่านะครับเหลี่ยมมีอยู่ว่า
เปลี่ยนทางลูกเต๋านะฮะเป็นหนุ่ม โก้
เสิร์ฟฟรีสไตล์นะครับไม่หลุดเส้นสอง
เริ่มก่อนนะฮะ
แล้วก็ต้องบอกว่าไม่ให้สวนหัวลูกแรกนะครับ
ไทยหวานพร้อมนะครับแต้มสิบสามแต้มนะฮะ
สิบสามแต้มเท่านั้นครับ
แต้ม ศูนย์ ศูนย์
ชิงกันราคาฝั่งละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ อืมซิโร่ครับ นี่ฮะ บางนาชัดเจนครับขอบคุณครับ มาบ่ท่านอยู่เนาะ ป่าเตี้ยได้ประมาณกี่แต้มป่าเตี้ย ได้สองแต้มนะครับ ศูนย์ศูนย์ครับคุณสมบูรณ์องศาสวัสดีด้วย อาร์ตนักเตะเดินดินอาร์ตบางบ่อชัดเจนครับขอบคุณด้วยนะครับ เอาละครับ เกมเสิร์ฟของซิโร่เมื่อสักครู่ครับ แต้มอยู่ที่หนึ่งต่อศูนย์ครับ ดูจังหวะสวิงของซิโร่อีกครั้งหนึ่ง นี่ฮะ ผมบอกได้เลยว่าถ้าใครไม่เคยรับลูกเสิร์ฟฟรีนี่เป็นเรื่องยากจริงๆ ชื่อชั้นนี่โปยโสอาจจะดูดีนะครับแต่ถ้าพูดถึงว่าความลงตัวของทั้งสองคน โดยเฉพาะท็อปและซิโร่เนี่ยต้องบอกได้เลยว่าเป็นทีเด็ดเป็น signature ของเขาเลยนะครับสำหรับทีมงานของเสี่ยแอดครับ อืมเบิกล่องนำชัยไปแล้วครับ แต้มอยู่ที่ สองศูนย์ ครับ ดูจังหวะเกมเสิร์ฟของซิโร่อีกครั้งหนึ่งฮะ ไปแล้วครับป้อ เปิดด้วยซ้ายครับถนัดซ้ายด้วยครับ อือ
สามสองลองสามสองลอง
นี่แหละฮะคือจังหวะที่ปัญหาจากสองลูกแรกครับ ดูจังหวะเกมเสิร์ฟเปิดตัวเป็นครั้งแรกครับของหนุ่มบางพี มาแล้วครับท็อปสปริง มองทันทุกจังหวะครับจังหวะนี้นี่ฮะ คือเราต้องบอกกับแฟนแฟนแฟนเพจได้เลยว่าถ้าเกมเสิร์ฟไม่ก่อกวนเนี่ย ถือว่าส่งผลกับเกมได้เลยนะครับสวัสดีคุณฟุกอนุสรณ์นะครับค่ายของ
สอง
สวนเบญสิรินะครับสวัสดีด้วย สองต่อศูนย์ นี่ครับไปแล้วครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่อันตรายที่สุดของเกมเสิร์ฟของซีโร่ครับ ชื่อชั้นเปิดตอนแรกๆเนี่ยต้องถือว่า อยู่ฝากฝั่งของ ทีมงานของบางพีเลยครับ แต้มอยู่ที่ สามศูนย์ ครับได้ไหมลูกเสิร์ฟนี้ไปแล้วครับ ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีแล้วครับถ้าแบบนี้ครับจังหวะเกมเสิร์ฟของซิโร่ครับ โอ้ตั้งตัวยังไม่ติดโดนนำไปที่ สี่ศูนย์ แล้วครับ โอ้ต้องรีบกลับมาครับ จังหวะนี้ครับ โปยโสครับ
ศูนย์
โอ้ สี่ศูนย์ ครับ ยิ่งเล่นยิ่งได้ใจเลยครับท็อปสปริงไปแล้วครับ โอ้ไปไหนฮะ นี่แหละครับคือปัญหาเลยครับ จังหวะ control ตะกร้อไม่ได้นี่ต้องต้องบอกว่าเป็นเรื่องยากจริงๆนะครับสำหรับเกมเตะของโปยโสครับ โอ้ นี่นะฮะคือ อือหือมัน มันมาไวและไปไวจริงๆอะ ยังไม่ทันจะตั้งตัวเลยครับ
ห้า
ต้องรีบกลับมาครับโป้และหนุ่มครับ ห้าต่อศูนย์ครับ ซิโร่ครับ
เปลี่ยนส่ง
โอ้วันนี้เราต้องบอกได้เลยว่าถึงกับเกาหัวเลยครับ เอาเลยครับ จังหวะเริ่มตั้งตัวได้แล้วครับ
ศูนย์ ห้า
มาดูเกมเสิร์ฟซ้ายของ โปยโสครับ
โอ้เสิร์ฟครับ
นี่
เปลี่ยนส่ง
โอ้โห
ต่อศูนย์แล้วนะครับถ่ายคำหวานขึ้นนำนะครับ
ใครจะคิดเลยครับว่าจังหวะจะเป็นแบบนี้ครับ
ห้า
คืนนี้นะครับ
ศูนย์
ห้าศูนย์ครับ
แต้มห้าศูนย์เลยครับโอ้จังหวะ ซิโร่อีกครั้งนี่ฮะ อุ้ยถ้าข้ามไปครับ ขอบคุณทั้งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า user นะครับต้อง ขอโทษกับแฟนเพจเลยนะครับตอนแรกๆแอดมินได้โพสต์ลงว่า เสกสรรจะมีการเดี่ยวแปรข้ามหัวข้ามแปรกับดีดี้นะครับศิวกรถากันหาครับถือว่ายกเลิกไปนะครับ นะฮะยกเลิกไป
หนุ่ม ยโสได้แต้ม
หนึ่งต่อห้าครับ รักสามร้องเลยล่ะ เขาขอดีต่อเขาร้องไว้ก่อนร้องไว้จังหน่อยก่อน
หนึ่ง ห้า
แต้มอยู่ที่หนึ่งห้าครับ โปยโสโอ้ อุ้ยซ้ายมาครับ โอ้โหโปยโสถึงกระเป๋าปากเลยครับ
เจ้าท็อปกันดีๆนะครับ
จังหวะนี้ครับครั้งแรกจริงๆนะครับเราไม่มีข้อมูลของโปยโสเลยนะครับ เป็นครั้งแรกจริงๆที่เราไลฟ์สดสำหรับคู่นี้นะครับ แต่ทางด้านท็อปและซิโร่นี่แอดมินติดตามเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ
ห้า สี่
สวัสดีคุณโต้งโน่นะจ๊ะนะครับสวัสดีด้วยนะครับ อืม
มีเวทสามร้องให้ผมหน่อยร้องเลย เอามาห้าร้อย
โอ้วันนี้ครับ
ได้ไหม
แล้วก็ต้องบอกว่าสกอร์นี้เนี่ยจังหวะเกมเสิร์ฟของโป้ยโสนี่ก็ถือว่าเปิดตัวเป็นครั้งแรกเลยครับ มาดูจังหวะสวิงใหม่ฮะ หนึ่งต่อห้าโป้ยโส โอ้
ออกครับตรงนี้ครับ
เปลี่ยนส่ง
อืมถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นงานลำบากเลยครับ ต้องกลับมาครับโป้ยโสแล้วก็หนุ่มบ้าค่ายของบางพี
ห้า
ขึ้นตะสามลูกก็ตายหาเลย
สี่
สองสองเสกสรรเตะไหมสวัสดีคุณจันตรีกุลด้วย นะครับไม่ได้เตะนะครับ
เปลี่ยนส่ง
สวัสดีคุณเบียร์ยโสเลยนะฮะ เบียร์ยโสนี่คนเดียวกันที่เตะหนักๆหรือเปล่า นะฮะ <laughs> สวัสดีเลยนะครับ
แหลมสองไหมพี่แหลมแหลมแหลมสามรอง
หนึ่ง ห้า
แต้มหนึ่งห้าครับโอ้ซิโร่ครับ
หนึ่งโป้ยโสได้แต้ม
เอาแล้วครับ เกมเสิร์ฟของ หนุ่มบางพีนี่ก็ เริ่มกดดันด้วยท็อปสปริงบนด้านขวาครับ
รอพันเลย
สอง ห้า
แต้มอยู่ที่สองห้าครับ จูนเครื่องต้องติดนะเอาเลยครับ ขยับตัวรอครับ ตัวเตะถนัดเท้าซ้ายทั้งคู่ครับไม่ใช่ว่าไม่ว่าจะเป็นโป๊ยโสแล้วก็ ทางด้านของเจ้าท็อปเพชรเกษมครับ ถนัดเท้าซ้ายทั้งคู่
เป็นคนจริงๆครับห้าลูกเลย
อืมก็ต้องบอกว่าค่ายนี้กำลังโด่งดังเลยครับ
ห้า สอง
แต้มอยู่ที่ห้าต่อสองครับโอ้โห ภาพเสียงชัดเจนครับขอบคุณครับสวัสดีคุณเบียร์นาจาเลยนะครับ สวัสดีคุณแจ็คชุมแพ แล้วก็สวัสดีคุณสุบินนะครับ
สอง ห้า
แต้มอยู่ที่สองต่อห้าครับ เอาแล้วครับท็อปเปิดด้วยเท้าซ้ายซ้ายยาวๆครับอืม จะ สังเกตจากเกมเล่นตั้งแต่ช่วงสิบนาทีแรกนี่แอดมิน เห็นเขาโค้งกับจังหวะของโปยโสแล้วก็หนุ่มเนี่ย ถ้าพูดถึงว่าความเข้าใจในเกมเนี่ยตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ยยังไม่ คงเส้นคงวาเท่าที่ควรนะครับ
ห้า
นะ
สอง
เอาละครับแต้มอยู่ที่ห้าต่อสองจังหวะเกมเสิร์ฟของซิโร่ครับ
เปลี่ยนส่ง
ก็ต้องพยายาม ขยับแต้มขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับเพื่อที่จะผ่อนคลายความกดดัน สวัสดีคุณก้าชังเลืองนะครับ แล้วก็ พี่น้องชาวเมียนมาด้วยนะครับสวัสดีด้วย
สองต่อห้า
สองก็ลอง
สอง
เผื่อตื้นมา
ห้า
สองเลยไหม สองลองพันไหม
ครับพัน
เฮ้ยสองลอง
สวัสดีคุณสามารถนักพินนะครับ อุณหภูมิแต้มแบบนี้นี่ก็ต้องอึดอัดแล้วครับ
บ้าดิทั้งนี้เสือกเนาะ
เสิร์ฟสามเม็ดรวดเลย
อืม เดี๋ยวติดเน็ตลูกนี้ ลองให้ลองอ่ะ
ห้า สอง
ยังยัง ฟังนู้นเสือก่อน
สกอร์อยู่ที่ห้าต่อสองนะครับเกมเสิร์ฟของซิโร่ครับห้าสอง อ้าวนี่ฮะ
ก็ดี
โอ้โห แล้วก็ต้องบอกว่าเท้าซ้ายกับเท้าขวานี่แหวกออกตรงกลางเลยครับจังหวะเกมเสิร์ฟของซิโร่ครับเมื่อสักครู่ เกมเสิร์ฟเนี่ย
เสิร์ฟดีครับลูกเมื่อกี้ครับ
สวัสดีคุณบียโสอีกรอบหนึ่งนะครับ
เฮียเสียได้กี่แต้มครับเอ้ย
สวัสดีคุณวิทยวัฒน์นะครับชิงกันเท่าไหร่ครับขั้นต่ำเลยนะครับฝั่งละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับขั้นต่ำเลย
หก สอง
แต้มอยู่ที่หกต่อสองครับ จังหวะเกมเสิร์ฟของซิโร่ นี่ฮะ
ท็อปซิโร่แต้ม
คือ มันเร็วและสายไปแบบนั้นเนี่ยคือจังหวะเกมรับของ
มาตะกร้อเปลี่ยนฝั่งนะครับ
หนุ่มบางพีนี่ไม่รู้จะเปิดตำรายังไงเลยครับ
อ่ะนักกีฬาเปลี่ยนฝั่งจ้า
โอ้วันนี้ โอ้เริ่มต้นกับเกมเสิร์ฟไปห้าลูกติดครับแล้วก็ช่วงกลางๆเกมอีกฮะ มาดีเหลือเกินครับสำหรับค่ายของคำหวานเพชรเกษมร้อยสองโดยเฉพาะเกมเสิร์ฟที่กดดันของเจ้าซิโร่ครับ โอ้เราต้องยืนยันจริงๆได้เลยว่าเจ้าตัวถือว่าเด็ดแล้วครับสำหรับสัปดาห์นี้ ต้องรีบกลับมาครับโดยเฉพาะเกมรับของหนุ่มบางพีครับ อือหือวันนี้ ถ้ากดได้
ครับ
มาตรฐานแบบนี้เนี่ยผมถือว่า
พี่แวนมาต้องเตะเด้อครับพี่แวน สู้ก็ได้ดอก
เกมรับนี่ของโปยโสแล้วก็หนุ่มบางพีเนี่ย ก็ต้องคิดกันใหม่แล้วครับ
เก้า
พยายามโชว์ฟอร์มที่สุดยอดกับเกมรับเป็นอันดับแรกขึ้นมาก่อนครับ โอ้และยิงเสิร์ฟยิงได้ใจครับสำหรับเกม เกมเสิร์ฟของเจ้าซิโร่
ห้า เจ็ด สอง
เอาเลยครับแต้มอยู่ที่ เจ็ดสอง ครับซิโร่ครับขวาสุดครับ โอ้โหวันนี้ นี่ฮะแล้วช่วยกันเล่นแล้วครับ
เก้าแต้ม
ช่วยกันเล่นยิ่งช่วยกันได้ใจเลยครับจังหวะทั้งสองคน
เพียงไม่บล็อกเท่านั้นนะโอ้เสิร์ฟดีครับแปด
สวัสดีคุณดำรงนครลิงนะครับแล้วก็คุณสาครธรรมิพักษ์นะครับสวัสดีด้วยนะครับ เพจบางกอกตะกร้อ Official ก็ต้องขอนำท่านผู้ชม
แปด
มาที่สนามพุทธบูชาสามสิบเก้าครับ
สอง
แต้มตอนนี้อยู่ที่แปดต่อสองครับห่างเยอะเลย ห่างกันที่หกแต้มเลยครับ แปดสองครับซิโร่เสิร์ฟ นี่
ท็อปซิโร่แต้ม
โอ้ไม่มีมุกจะไปแล้วครับอือหือ คือแอดมินยืนยันได้เลยว่าเกมเสิร์ฟฟรีสไตล์เนี่ยถามว่าโปยโสแล้วก็หนุ่มเนี่ย ผมถือว่าในช่วงหลังๆในความรู้สึกผมเนี่ยเจ้าตัวจะถนัดในเสิร์ฟแปรข้ามฟรีนะครับ ถามว่าใน weight เนี่ยมันใกล้เคียงกันไหมใกล้เคียงนะนะฮะใกล้เคียงและประสบการณ์โปยโสอาจจะดูดีกว่า แต่ท็อปและซีโร่เกมในที่พุทธบูชาซอยสามสิบเก้าเนี่ย
สอง
ถือว่า กำลังฟอร์มได้ใจสุดๆเลยนะครับเก้าสองครับ
มาอีกแล้วครับ
อือหือ
เกมตรง
สวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีเสี่ยเดชธนาคุสร้างโลบินัมครับ หรือเสี่ยพงคุสร้างครับสวัสดีด้วย เอาเลยครับ ต้องหา เวอร์ชั่นที่สดที่สุดเลยครับสำหรับโปยโสแล้วก็หนุ่มครับ
เก้า
ไม่ว่าจะเป็นเกมเสิร์ฟที่กดดันจังหวะแรกครับ นี่ฮะเข้าด้านซ้ายครับ ซิโร่ โปยโสเอา ยิ่งเล่นยิ่งได้ใจเลยครับ สวัสดีคุณวีรชนนะครับหนุ่มน้อยราชสีมาครับสวัสดีด้วยนะครับ โอ้ยิ่งเล่นยิ่งได้ใจกล้าไปกล้าเล่นครับ
เก้า สอง
แล้วต้องบอกว่าเก้าต่อสองเลยครับห่างกันที่เจ็ดแต้มเลยซีโร่ครับมาไหมเข้าช่องกลางครับ
ได้แต้ม
โอ้โหวันนี้ครับ อือหือ ใครล่ะครับจะเป็นคู่ต่อไปครับสำหรับการที่จะมาเจอ ท็อปและซีโร่ครับ สิบสองครับสิบสามแต้มเท่านั้น มาแล้วครับ
ได้แต้ม
โอ้ต้องงงเลยครับ ฟิลไม่เคยรับนี่มันรับยากจริงๆนะคือบางคนอาจจะชินกับเสิร์ฟแปรอาจจะเหนียวแน่นนะ เวลาเจอลูกเสิร์ฟฟรีสไตล์จริงๆเนี่ย
ห้า
ไม่มีเกมรับที่ดีที่สุดนี่รับยากนะครับ สิบเอ็ดสองครับแต้มนี้นี่ฮะ
แล้วก็
โอ้แล้วยิ่งเล่นยิ่งได้ใจเลยครับ อือหือ โอ้ถึงว่า <laughs>
กีฬาแต้มเดียวจ้า
วันนี้ครับ
ห้า สิบสอง สอง
เอาเลยครับ สิบสองต่อสองครับ ซิโร่ เอาแล้วล่ะครับ
จบเกม
ม้วนเดียวจบครับซิโร่และท็อปเพชรเกษมเอาชนะแบบง่ายๆสบาย สบายสบายเลยนะครับด้วยสกอร์สิบสามต่อสองด้วยลูกเสิร์ฟล้วนๆครับ โอ้โหต้องบอกว่าเหนือความคาดหมายจริงๆสำหรับคู่นี้นะครับ
แล้วก็เป็น
ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์คู่นี้นะครับออกจะออกทางช่อง YouTube ตะกร้อ Official นะครับฝากกดติดตามได้เลยนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันได้นะครับรอสัญญาณสักครู่หนึ่งครับคู่ที่น่าสนใจแอดมินจะไลฟ์สดให้ชม นะฮะ สุดท้ายนี้ขอให้บรรดาแฟนคลับที่อยู่ทางบ้านครับจงนอนหลับฝันดีสิ่งที่สำคัญครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนล่ำล่ำรวยๆทุกคนครับขอบคุณและสวัสดีครับ